สวัสดีครับกับชาว Biker-Camp ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปตท.ที่จะเข้า ไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทริป แม่ฮ่องสอนกันนะครับ ก็เป็นเวลาสัก หกโมง นะครับ โอเค นี่ฮะ อุปกรณ์ติดท้ายมาเต็มที่เลยครับกับทริป แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยครับ ไปไหนครับเนี่ย แถว แม่ฮ่องสอนครับ ยาวเลย ใช่ฮะ ใช่ครับคนเดียวเลยครับ ปวดท้องนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ รอคิวในการตรวจกันต่อไปนะครับผม พอมานี่ก็มานี่เลยเนาะโอเคครับผม เราเลี้ยวซ้ายกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุด จุดตรวจทั่วไปนะครับ โอเค เรามุ่งตรงไปข้างหน้า เปอร์แลนด์จะโอ้โหล่ะ โอ้ท่านผู้ชม ถ่ายเถอะมุมนี้โอ้โหจะบ้าตาย สุดจริง ที่ลืมเมยนะ นี่เลยครับท่านผู้ชม ยอดเลยครับท่านผู้ชม คือมัน สวยงามมากเลยฮะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับผม เดี๋ยวผมใส่เกียร์ว่างนะเดี๋ยวมันจะเนินเดี๋ยวมันจะวิ่งขึ้นไปดูฮะ อ่านี่ผมใส่เกียร์ว่างอยู่นะตอนนี้อ่า อ่าอยู่ดีรถมันไหลไปเองนะเออแต่มันดูเป็นเนินนะแต่รถไหลไปเองว่ะเอาว่ะ แปลกครับ เนี่ย ปล่อยคันเร่งด้วย เออมันไหลไปเองนะ หมดยัง หมดละโอเคเล่นแก้ง่วงเล่นแก้ง่วง นะ เล่นแก้ง่วงไปเฉยงั้นแหละครับผมเดินพิศวง นะครับ โอเคเดี๋ยวไปกันต่อเลยไม่ไหวแล้วขับไปเรื่อยๆแล้วกัน ครับตอนนี้ผมก็แวะที่ตลาดริมเมยก็ พอดีมาเดินหาดูไอ้ตัวจับ โทรศัพท์นะครับ ได้มาตัวหนึ่งของมอเตอร์วู ครับ ราคาก็ไม่แพงแค่แค่สองร้อยกว่าบาท เดี๋ยวผมจะไปลองใส่กับรถผมก่อนว่าใส่ได้ไหมนะ โอเค ขอโทษครับ ดีที่จับโทรศัพท์ผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลย มาดูก่อนว่ามัน ใช้ได้ไหมนะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมติดตั้งก่อนนะ โอเคครับเราก็เดินทางออกจาก นะครับด่านตรวจของ ริมเมย แม่สอดนั่นเองนะครับ เพราะว่า อย่างที่เห็นครับ ตอนนี้คือ ด่านพรมแดนแม่สอดเนี่ยปิดหมดแล้ว ไม่สามารถเดินข้ามไปได้ แล้วก็ ถ่ายรูปเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็ไปกันครับผม ชิวๆครับ แม่สอดก็เป็นเมืองที่เอ่อผมว่าสงบนะมัน ไม่วุ่นวายอ่ะ อืม ชอบดีครับ เดี๋ยวเราเดินทางได้เลยนี่ ได้ที่จับมือถือมาใหม่โอ้แจ่มเลย โอ้เฉียบเฉียบแน่นแน่นปักๆไปเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเดินทางต่อไปแม่ละมาดต่อครับผม ก็เป็นน้ำตกที่สวยงามมากเลยนะครับโอ้โห น่าเล่นชุ่มฉ่ำมาก ไบเกอร์ท่านไหนนะครับเวลาท่านผ่านมาช่วงหน้าฝนเนี่ยครับที่ ท่าสองยางเนี่ย แวะมาล้างหน้าล้างตาให้หายง่วงนอนเพราะว่าขับมาเนี่ยรู้สึกว่าง่วงนอนมากเลยนะครับแม่มาเล่นน้ำตรงนี้ได้สักพักหนึ่งสักสิบนาทีเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะ ล้างหมวกล้างชิวอะไรอย่างเงี้ย เวลาพวกโดนแมลงอะไรเงี้ยมันก็จะ work ด้วยนะครับผม อ่ะ แวะตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเดินทางต่อไปครับ โอเคครับขับมาถึงอำเภอสบเมยก็จะ มีจุดแวะชมทิวทัศน์แม่น้ำสองสี นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่า เป็นสองสีจริงเปล่า ไม่รู้เขาให้เข้าทางไหนนะ ทางนี้หรือเปล่า ใช่ไหมเนี่ย สองสีตรงไหนล่ะ อืม โอเคน่าจะตรงนี้แหละ เข้าไปดูกันมีลานตั้งแคมป์ให้ด้วยนะเออดูสิ จุดชมวิว แม่น้ำสองสี ดูแล้วกันว่า อืม นี่ฮะ ฝั่งซ้ายมันจะเป็นสีใสๆ ฝั่งขวามันจะเป็นสีขุ่นๆ นะฮะ ถ้าสังเกตดีๆนะ กล้องไม่รู้เห็นชัดว่า ซ้ายจะเป็นสีออกใสๆ แต่ขวานี่จะขุ่นเลยนะฮะ ครับ ก็ตอนนี้เรามาถึง ทางเข้า ดอยพุยโคนะครับ ก็จะอยู่ที่ สิบห้า กิโลพอดีนะครับ ก็ได้เจอกับ นักท่องเที่ยวที่เช่ารถมอเตอร์ไซค์จากเชียงใหม่มาด้วยนะครับ เพิ่งเจอกันที่ร้านค้าเมื่อกี้แล้วได้ทักทายกันนะครับว่า ไปขึ้นดอยเหมือนกันไหมนะครับพุยโคเนาะ เหมือนกันด้วยนะครับก็เลยมีคลิปนี้ก็มีเพื่อนขึ้นดอยนะครับ ตอนนี้โอ้เฉียบครับ เพื่อนขึ้นดอยแล้วนะ ขับมาได้ระยะหนึ่งครับผม มองขึ้นไปครับ ที่นิ้วผมชี้ดูอ่ะนั่นแหละคือยอดพุยโค และทางครับดูครับทางเป็นอย่างเงี้ย ดีนะที่ฝนยังไม่ตกครับผม เนี่ยทางอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าต้องอ้อมอีกกี่เขาเนี่ยโหมาโหกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นะ ทุลักทุเลมากครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ที่ผมชี้อยู่เนี่ยเนี่ยนั่นแหละครับผม คือยอดพุยโค โอ้โห สู้ต่อไปครับผม แม่ หอบก่อนเลยครับอย่างนี้ เดี๋ยวทักทายเพื่อนระหว่างทางหน่อยนิดนึงนะครับ Hello man How are you The fine สุดยอดมากเลย นี่ฮะ น้องก็กินหญ้าไปนะครับน้องนะครับ แม่ เจอถ้าขึ้นมาบนดอยพุยโคเนี่ยโหบอกเลยว่า เจอทั้งวัวทั้งควายครับ เสร็จละ มันเป็นถิ่นของเขาอะครับผมนะครับที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้นะครับ กินหญ้าที่สูงนี่แหละ โอ้โห สุดไหมครับ นี่โชคดีนะครับที่ฝนยังไม่ตกนะครับแม่เอาสปอร์ตมา touring and enduro อะ <laughs> ค่อยๆไปครับผม โอ้เส้นทางนี่สวยใช้ได้ครับ แต่ว่าโอ้โหดูทางครับ เนี่ยทางมันเป็นซะอย่างนี้ เนี่ยฮะเส้นทาง เวฟเนี่ยมาได้สบายเลยผมบอกให้นะ จริงๆรถอะไรก็มาได้หมดแล้วครับถ้า เอ่อ ไม่เสียดายดอกยางของท่านนะ ถ้าชอบท่องเที่ยวแบบนี้ คุณก็ต้องเลือกรถ ที่มันเหมาะการใช้งานของคุณละกันผมแนะนำให้แค่นี้ แต่ผมเนี่ยบังเอิญนะ ชอบแบบนี้นะแต่ว่ารถที่มีเนี่ยแหม มันไม่ได้อ่ะตกร่องน้ำด้วยอ่ะอ่ะงัดขึ้นไป อือไหมอืออือ ไงเป็นทางปูนด้วย เลี้ยงเครื่องแล้วกันนะไม่ไม่เข้าเกียร์สองแล้วกัน เน้นเลี้ยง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 ขึ้นเนิน แล้วก็กลับมาเป็นภาพดินเหมือนเดิมโอ้โห ผมเห็นไอ้นั่นแล้วนะระเบียงศาลาระเบียงศาลาข้างบนนะเห็นแล้ว โอ้แต่ตอนเนี้ยดิ แหมกว่าจะเดินไปถึงกันอีก นี่ก็ปาไปสี่โมงครึ่งแล้วท่านผู้ชม นี่แหละครับผมดอยพุยโค โอ้ วิบากจัง อืมใส่ขึ้นมาครับ เยี่ยมครับ สุดครับผม ไม่ผิดหวังครับ ดันไปลูกดันไปดันไป ร่องน้ำเยอะด้วย แหมโชคดีที่ฝนไม่ตกนะครับช่วงนี้ อย่างนั้นนะเยี่ยมเลยนะครับ ปาดขวางลายก่อนแล้วกันนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป โอ้โห ดูฮะ ถือว่าสุดครับถือว่าสุด แต่ยังไม่สุดที่สุดอ้าวงงไหม ถือว่าสุดแต่ไม่สุด นี่แค่พุยโคนะ มันเป็นถนนหินนะครับมันไม่ใช่ถนนโคลนเนาะ มันก็ทำให้สามารถไต่ขึ้นไปได้ง่ายกว่าถนนโคลนนะครับ ไม่ลื่น แต่ มันจะปลิ้น เพราะหินลอย นั่นเอง โค้งอันตรายลดความเร็วโอ้โหใครจะขับเร็วถนนอย่างนี้ ดอยพุยโคไหมล่ะ สรรหาจริงๆครับ ดอยพุยโค สรรหากันมา แม่ ดีไลท์ก็สลับกันไปครับโอ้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  คุณพระคุณพระ นี่ครับ แสดงว่าใกล้จะถึงแล้วถ้าเจอถนนอย่างเงี้ยนะ สถานที่ท่องเที่ยวถ้าเจอถนนที่แบบเฮ้ย เดี๋ยวจะดูดีอ่ะแสดงว่ามันใกล้ถึงแล้ว โอ้ซ้ายหน้าผาขวาเหว โอ้นี่ครับซ้ายหน้าผานะครับ ขวาเป็นเหวครับผมโอ้ สุดครับ หน้าผา มาเชือดนะ เอออ่าเจอที่จอดแล้วละครับนี่ครับผม เป็นที่จอดรถดอยพุยโค นะครับตรงนี้หรือตรงนู้นก็ได้นะ สุดแต่จะศรัทธาเลยถึงละ โอ้ นี่ทางขึ้นอยู่ตรงนี้นี่ใช่ไหมนี่ ต้องจอดรถไว้นี่ก่อน โอ้โหสุดเหมือนกันครับ นี่แหละครับ ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะ จัดของรอเวฟอีกสองคันไม่รู้ว่า สมบุกสมบันมาขนาดไหนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเจอ เขาตอนที่เขามาถึงแล้วกันนะครับ
มาทางตากมันยังมีเลย แต่ไม่ได้ซื้อ ซื้อใหม่ทีเดียว
เก่งมายังไงวะเนี่ย <laughs> ยังนึก
มันขี่รถเก๋งมามันคนเชียงใหม่มั้งไอ้อะไรนะ
รู้สึกทางไม่ค่อยอำนวย
ผมเห็นมี